873 ล่าง 82 นะคะ เพื่อนๆฟัน 2 ตัวเดียวเข้านะคะ ฟัน 2 ตัวเดียวนะ ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ NN นะคะในช่อง NN คนชอบหวย V3 เนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็มีสูตรมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นสูตร Excel นะคะ วันนี้ NN ก็เพิ่มสูตรเข้าไปให้เพื่อนๆอีก1สูตรนะคะ สูตรนี้นะคะก็มีมานานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เคยทำเป็น Excel ให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมาเพิ่มลงไปใน Excel ให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันเนาะโอเคค่ะ NN รันรอบเริ่มตั้งแต่รอบที่ 88 นะคะ เป็นต้นไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเข้าถึง 10 รอบหรือเปล่า NN ก็จะตั้งเป้าหมายไว้ 10 รอบนะคะ คือให้เข้า 10 รอบจะหลุดระหว่าง 10 รอบยังไงก็ต้องเข้าให้ถึง 10 รอบเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าหลุด 1 อย่างเงี้ยก็ต้องเทสไป 11 รอบนะคะ ถ้าหลุด 2 ก็ต้องเทสไป 12 รอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคค่ะ รอบที่ 88 นะคะ NN ก็จะใส่ผลตรงนี้นะคะ รอบที่ 88 เนาะ 545 นะคะ 54 ละ 5 ล่าง 74 โอเคค่ะ เมื่อเราได้ผลตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอา 3 ตัวบนของรอบ 88 นะคะ เพื่อที่จะมาหารอบที่ 89 นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเราจะเล่นตั้งแต่รอบที่ 89 เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าจะเอาผลรอบที่แล้วมาหาเนาะ เราก็จะกรอก 3 ตัวบนลงตรงช่องนี้นะคะ ตัวฟันที่ได้นะคะก็คือ 7 และก็ 2 นะคะ เราก็จะเจาะนะคะ อันนี้ NN จะเจาะเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ เป็นวิธีการเจาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเจาะหรือไม่เจาะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่า เลขเจาะในสูตรนี้มาดีหรือเปล่านะคะ มันอาจจะมาดีเป็นแค่บางวันเนาะ โอเคค่ะ รอบที่ 89 โอ้โห รอบที่ 89 นี้มาตองเลยเนาะ โอเคค่ะ ผลมาตอง 333 นะคะ ล่าง 78 นะคะ เจาะแตก 78 นะคะ เพื่อนๆ ไม่เสียเที่ยวจริงๆ 7 มาล่างนะคะ 7 ล่างแล้วก็เจาะแตกเนาะ 7 มาล่างเจาะ 87 โอเคค่ะ รอบถัดไปค่ะ เอา 333 ขึ้นมาเลย รอบนี้จะฟัน 3 และก็ 2 นะคะ แล้วก็จะ เจาะนะคะ 53 นะคะ 52 58 32 38 แล้วก็ 28 นะคะ ตัวเจาะไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆ เราจะสามารถแทงทั้งหมดนี้ไปกลับได้เลยเนาะ โอเคค่ะ รอบที่ 90 ค่ะ ผลนะคะ อันนี้คือผลหน้าเว็บตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ NN อัดอยู่ วันที่ 25 เดือน 4 นะคะ 2565 นะคะ เวลา 4 ทุ่ม 37 นาทีนะคะ ผล NN รันมาตั้งแต่รอบที่ 90 รอบที่ 88 นะคะ ตอนนี้ก็รอบที่ 90 2 ทุ่ม 50 นะคะ โอเคค่ะ ผลมา 891 ล่าง 34 นะคะ รอบนี้ฟัน 3 มานะคะ แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ 3 มาล่างนะคะ รอบถัดไปค่ะ เอา 891 ขึ้นมาเลย รอบนี้จะฟัน 2 แล้วก็ 5 นะคะ ฟัน 2 แล้วก็ 5 นะคะ ส่วนตัวเจาะจะเป็น 14 12 15 16 42 45 46 25 26 แล้วก็ 56 นะคะ รอบนี้เต็ม stream ไป 10 ตัวนะคะ ผลนะคะรอบที่ 91 นะคะ ผลรอบที่ 91 มา 502 ล่าง 11 นะคะ รอบนี้ 5 มา100 แล้วก็ 2รอบนี้ลากแตกเลยนะ มาทั้ง 2 แล้วก็ 5 เนาะ ฟัน 2 รอบนี้ก็จะใส่ไป 2 5 ลากแตกนะคะ โอเค สวยงามค่ะ รอบถัดไปก็เอา 502 ขึ้นมาเลยนะคะ ตัวฟันนะคะจะเป็นเลข 0 กับเลข 3 นะคะ ส่วนตัวเจาะจะเป็น 80 83 82 03 02 แล้วก็ 32 นะคะ รอบที่ 92 ผลมา 317 ล่าง 01 นะคะ รอบนี้ 3 ไป100นะคะ แล้วก็ 0 มาล่าง แต่ว่าเจาะไม่แตกนะคะ 3 วิ่งนะคะ 3 วิ่ง 0 ล่างนะคะ โอเค รอบถัดไปค่ะ เอา 317 ขึ้นมาเลยนะคะ รอบนี้ฟัน 0 และ 7 นะคะ แล้วก็เจาะ 50 57 52 นะคะ 07 02 แล้วก็ 72 ค่ะ รอบที่ 93 ค่ะ ผลนะคะ 284 ล่าง 97 นะคะ รอบนี้เจาะไม่แตกนะคะ แต่ว่ารูท 7 เข้านะคะเพื่อนๆ 7 ล่างนะคะ โอเคค่ะ รอบถัดไปค่ะ เอา 284 ขึ้นมานะคะ รอบนี้จะฟัน 5 แล้วก็ 4 แล้วก็เบิ้ลนะคะ ฟัน 5 4 แล้วก็เบิ้ลนะคะ รอบนี้ก็เจาะไป 4 5 4 4 แล้วก็เบิ้ลเนาะ โอเคค่ะ รอบนี้ผลมา โอ้โห 889 ล่าง 48 นะคะ รอบนี้ไปเบิ้ลหน้านะคะ แต่ก็ถือว่ายังเข้าอยู่เนาะ เพราะว่า 4 มานะคะ รอบนี้ 4 มาล่างนะคะ ส่วนมากมาแต่ล่างนะ เพื่อนๆจะเอาไปรูดล่างอย่างเดียวก็ยังได้เนาะ ต่อไปนะคะ 889 ค่ะ รอบนี้จะฟัน 2 ตัวเดียวนะคะ ฟัน 2 ตัวเดียวเลยนะ ส่วนเจาะนะคะจะเป็น 1 4 1 2 แล้วก็ 4 2 4 4 2 2 โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ผลนะคะ ผลจะเป็น 873 ล่าง 82 นะคะ เพื่อนๆฟัน 2 ตัวเดียวเข้านะคะ ฟัน 2 ตัวเดียวนะ ล่างอีกแล้วนะคะ ล่างอีกแล้วนะ แทงแต่ล่างได้เลยนะ ลดต้นทุนไปอีกนะคะ รอบนี้ 873 นะคะ รอบนี้จะฟัน 9 และก็ 6 นะคะ ฟัน 9 แล้วก็ 6 ส่วนตัวเจาะจะเป็น 1 3 1 9 1 6 1 8 3 9 3 6 3 8 9 6 9 8 แล้วก็ 68 นะคะ โอเคค่ะ ผลนะคะ โหเบิ้ลมารอบนี้นะคะ ผลมา 099 ล่าง 58 นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่ารูท 9 เข้านะคะ รอบนี้มาบนแล้วนะ พอบอกจะแทงแต่ล่างนี่มาบนเลยนะคะ โอเคค่ะ รอบต่อไปนะคะ 099 นะคะ รอบนี้จะฟัน 5 และก็ 8 นะคะ ฟัน 5 แล้วก็ 8 เจาะนะคะ 1 5 1 8 1 4 5 8 5 4 แล้วก็ 84 นะคะ โอเคค่ะ ผลนะคะ ผลมา 446 ล่าง 03 นะคะ รอบนี้หลุดนะคะเพื่อนๆ รอบนี้หลุดก็จะใส่เป็นดอกจันเนาะ 3 อัน โอเคค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าสูตรนี้ เราเอาไปเจาะไหวหรือเปล่านะคะ ถ้าว่าเจาะมาดีก็สามารถตามเจาะได้ แต่ว่านี่เจาะไม่ค่อยมาเลยเนาะ ก็จะมาแต่ล่างอย่างเดียวเลย โอเคค่ะ ก็ไปต่อนะคะ เพราะว่า ยังเข้าไม่ถึง 10 รอบนะคะ รอบถัดไปนะคะ 446 นะคะ รอบนี้จะฟัน 1 และก็ 3 นะคะ เจาะนะคะ 71 73 76 ค่ะ 13 16 แล้วก็ 36 ค่ะ รอบที่ 98 ผลมา 393 นะคะ ล่าง 50 นะคะ รอบนี้ 3 มาบนนะคะ โอเค เริ่มมาบนแล้วนะ 3 มาบนนะคะ เข้านะคะ รอบถัดไปค่ะ รอบที่ 99 นะคะ ก็จะเอารอบที่ 98 ขึ้นมานะคะ 393 ค่ะ รอบนี้ ฟัน 2 และก็ 8 และก็เบิ้ลนะคะ ส่วนเจาะจะเป็น 26 เอ้ย 62 นะคะ 62 68 แล้วก็ 28 นะคะ แล้วก็ 88 นะคะ ก็คือมีเบิ้ลด้วยเนาะ ก็ใส่ไปนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ไม่ชอบเบิ้ลก็ไม่ต้องตามเบิ้ลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเบิ้ลจะมาก็ตามเบิ้ลได้เนาะ โอเค รอบที่ 99 นะคะ ผลมา 151 ล่าง 24 นะคะ 2 มาล่างนะคะ แต่ว่าเจาะไม่แตกอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เบิ้ลไม่มานะคะ 2 มาล่างนะคะ โอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ เอา 151 นะคะ 151 นะคะ รอบนี้จะฟัน 4 และ 1 นะคะ ส่วนเจาะจะเป็น 24 21 26 41 46 และก็ 16 นะคะ โอเค ผลค่ะ ผลมา 358 นะคะ ล่าง 56 นะคะ รอบนี้ก็หลุดไปนะคะ รอบที่ 2 นะคะ รอบนี้หลุดไปรอบที่ 2 นะคะ เดี๋ยวมานับดูนะคะว่าเราเข้าถึง 10 รอบหรือยังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แล้วนะ 10 แล้วนะ สามารถหยุดได้ตั้งแต่รอบที่ 99 แล้วนะคะ สามารถหยุดได้ตั้งแต่รอบที่ 99 นะคะ ก็ได้กำไรแล้วเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นต่อนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสียนะคะ เพราะว่าสูตรมันไม่ได้เข้ายาวเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเทสไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าหรือไม่เข้าเราก็จะหยุดเลยเนาะ เพราะว่ามันเข้าถึง 10 รอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นต่อนะคะ โอเค รอบนี้จะฟัน 2 และก็ 8 นะคะ เอ้ย 2 และก็ 7 เนาะ 2 แล้วก็ 7 นะคะ รอบนี้ก็จะเจาะไป 5 7 5 2 นะคะ แล้วก็ 58 72 78 แล้วก็ 28 นะคะ โอเคค่ะ ผลนะคะ โอ้โห รอบนี้มาเด้งเลย รอบนี้ผลมา 228 ล่าง 02 นะคะ รอบนี้ 2 นะคะ 2 เด้ง บนล่างเจาะ 28 นะคะ โอเคก็สวยงามนะคะตั้งแต่รอบที่ 89 จนถึงรอบ 101 นะคะก็คือหลุดไปแค่ 2 รอบนะคะก็คือNN Test ให้เพื่อนๆทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 รอบหลุดไป 2 รอบเข้าทั้งหมด 11 รอบนะคะก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ถือว่าสูตรใช้งานได้ดีมากๆนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจสูตรนี้ที่จะเอาไปใช้นะคะก็สามารถทักมาขอได้เลยนะคะที่ Line แอดหวย NN นะคะหรือว่า Line แอด SMWin นะคะก็มีสูตรนี้แจกให้ฟรีนะคะแต่ว่าจะต้องเป็นสมาชิกภายใต้สายของ NN เท่านั้นนะคะโอเคค่ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มวางแนวทางของ NN นะคะก็จะมีวางแนวทางทุกหวยเลยนะคะจะมีหวยหุ้นทุกอย่างเลยรวมถึงยี่กีตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 2นะคะก็สามารถทักมาขอเข้ากลุ่มได้ที่ไลน์เดียวกันนะคะก็คือหวย NN แล้วก็ SM Win นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ